สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะเนาะคลิปนี้สาวเดือนสิมา ทักทายพี่ทักทายน้องแวะชมบรรยากาศตอนนี้นะคะ พี่น้องค่ะ รายงานสภาพอากาศและก็บริเวณบ้านเช่าเนาะพี่น้องตอนนี้ แต่ก่อนหญ้าหกพี่น้องเดี๋ยวนี้โอเคแล้วค่ะ ตัดเรียบร้อยนะคะ ภายในบริเวณบ้านเช่ากับสิเหลือน้อยเดียวค่ะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังตัดอยู่อาจสิมีเสียงดังนิดนึงนะคะเพราะเพิ่นตัดหญ้า สาวเดือนคิดว่ามื้อนี้สิแล้วพี่น้องนะคะ สาวเดือนใส่พี่ให้น้องเบิ่งนะคะ ตอนนี้ แล้วมื้อนี้แหละพี่น้องนะคะ บริเวณบ้านเช่าสาวเดือนก็เรียบร้อย แล้วเพิ่นมาตัดอ่าต้นไม้ต้นหญ้าเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ ทักทายกันนะคะทุกคนนะคะ สำหรับเช้านี้นะคะ วันศุกร์นะคะ ทุกคนค่ะวันศุกร์ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองครึ่งนะคะสาวเดือนต้ม ต้มน้ำอ่าต้มหอย ก้อยหอยพี่น้องมื้อนี้นะคะก้อยหอยแซ่บๆนะคะ พี่น้องค่ะ นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะคะสาวเดือนศิลาพี่ละน้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะพบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ